สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายทรงคนโคราชมาอีกแล้วนะก่อนอื่นยายทรงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะ เป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้ยายทรงจะนำมาดูไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งอันนี้เพื่อนๆ กุมารทองเรียกทรัพย์เพื่อนๆนี่ จะแทงยอดแล้วนี่จะแทงหลอดใหม่แล้วเพื่อนๆนี่กุมารทองเรียกทรัพย์ ยายสั่งมาสองกระถางนี่เขาก็บอกกุมารทองเรียกทรัพย์เพื่อนๆแต่ว่ามันเหมือนกันไหมเพื่อนๆนี่ใบอ่อนๆของเขาเนาะ แต่บางคนยายเขาเห็นของเขาแบบนี้เขาเรียกอะไรไอ้ ดวงเศรษฐีเพื่อนๆนี่ยายเห็นของเขาเขาเรียกดวงเศรษฐีนี่ นะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะยายสั่งมาแล้วก็เลี้ยงไปมันก็สวยดีเพื่อนๆกุมารทองเรียกทรัพย์เนาะแต่ยายมีกระถางหนึ่งกระถางใหญ่เพื่อนยายเอาไว้หน้าบ้านฝั่งนู่นนะยายนำไปดู หน้าบ้านยายอยู่ฝั่งนี้ นี่เพื่อนๆ กุมารทองเรียกทรัพย์ยายว่ามันเป็น ไอ้แทงเป็นดอกเขาไหมเปล่าเพื่อนๆอันนี้ยอดอ่อนก็นี่ยอดอ่อนแต่ยายว่าอันนี้เป็นดอกเขานะเพื่อนๆนี่ ดอกเขา นะ ดอกเล็กๆก็มีอยู่ฝั่งนี้นี่ ดอกเขาเล็กๆเนี่ย ยายว่าจะดอกหรืออะไรไม่แน่ใจเนาะยายก็ไม่เคยเห็นดอกสักทีเนาะเห็นเพิ่งเห็นนี่แหละเดี๋ยวรอให้เขา บานก่อนหรือยังไงก่อนเนาะยายจะเอาถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีนึง นี่ยอดอ่อนของเขาเพื่อนๆนะ กุมารทองเรียกทรัพย์นี่ยายมาไว้หน้าบ้านเนาะ โดนแดดโดนลมโดนฝนนี่เพื่อนๆกุมารทองเรียกทรัพย์นะ แต่ยายเห็นเขาสวยยายก็เลยสั่งมาอีกสองต้นนี่ก็สั่งมานานแล้วเพื่อนๆนี่ สั่งมาตั้งแต่กระถางเล็กๆ 3-4 นิ้วนั่นแหละเพื่อนๆนี่นะ ยายทรงสั่งในมือถือนั่นแหละเนาะใน Lazada นะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนี่เพื่อนๆกุมารแดงเรียกทรัพย์นี่ยอดเขาสีแดงๆเพื่อนๆยาบ้านยายอยู่ติดถนนได้ยินเสียงรถวิ่งเนาะรบกวนนิดหน่อยนี่ยอดของเขาเพื่อนๆกุมารแดงเรียกทรัพย์เนาะยายทรงขาดไปอย่างหนึ่ง กุมารดำเรียกทรัพย์เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆเขาก็มีเนาะแต่ว่ายายทรงไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสยายจะสั่งเนาะ นี่ยายก็ไม่ได้สั่งนานแล้วแหละเนาะนานแล้วยายไม่ได้สั่งสักที นานแล้วยายไม่ได้สั่งสักทีนี่นะเดี๋ยววันหลังยาย จะสั่งในมือถืออีกเนาะจะได้ครบเนาะ กุมารดำเรียกทรัพย์กุมารทองเรียกทรัพย์กุมารแดงเรียกทรัพย์นะเห็นเพื่อนๆเขาก็มีเนาะ นี่บ้านยายติดถนนนะเพื่อนๆนะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ นี่ สวยเพื่อนๆเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งยายว่าเพื่อนๆต้องมีแหละเนาะไม้มงคลนี่ ก็มีคุณค่าทางจิตใจเนาะเพื่อนๆนี่อายุป่านนี้แล้วไม่ต้องไปไหนละนะ มาดูต้นไม้ก็มีความสุขแล้วใส่ปุ๋ยพรวนดินนิดหน่อยมีความสุขนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะ ยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคลิปนี้ยายไปก่อนละสวัสดีจ้า